อยากรู้ไหมว่าทำไมหนองบ่ออองแหล่งน้ำแห่งนี้ทำให้ชาวโซ่พิสัยที่บึงกาฬมีความสุขและยิ้มกว้างได้มากถึงขนาดนี้ เราจะไปหาคำตอบกัน
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเฮาจ้า
ประวัติดั้งเดิมของชาวอำเภอโซ่พิสัย โซ่ก็คือชนเผ่าหนึ่งที่อพยพมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เรียกตัวเองว่าโซ่หรือไทโซ่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ปัจจุบันนี้ก็ราวๆสองร้อยห้าสิบปีก่อนแล้วครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ และเป็นอำเภอโซ่พิสัยในปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็คนหลายจังหวัดคนหลายเชื้อชาติตั้งแต่นครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีก็ย้ายเข้ามาอยู่รวมกันครับ วิถีชีวิตของคนที่นี่อาชีพหลักๆก็คือทำสวนยางพารา รองลงมาก็ปาล์มน้ำมันปลูกข้าวเหนียวแล้วก็มีบางส่วนก็ทำมันสำปะหลัง ความสมบูรณ์ของชุมชนที่นี่ครับจะอุดมสมบูรณ์มากครับข้าวออกมาก็นุ่มแล้วผลผลิตต่อไร่สูงครับเพราะว่าเรามีอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองเราจะพาไปดูหนองบ่ออองน้ำอุปโภคบริโภคที่เป็นหัวใจหลักของคนที่นี่ครับไปดูกันครับ
แต่ก่อนน้ำมันก็ท่วมคันดินก็ท่วมเราไม่มีคันที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะราษฎรเราก็ทำนาปังเล็กๆน้อยๆไปตอนนั้นเกษตรผสมผสานไม่มีนะครับส่งถวายฎีกาปีหกศูนย์
ในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชทานเป็นโครงการพระราชดำริมาขุดลอกเพิ่มทำให้มีน้ำเพิ่มขึ้นน้ำในหนองบ่ออองนี้สามารถนำไปใช้ทั้งอุปโภคทั้งทำนาทำสวนได้ห้าหมู่บ้านรอบหนองครับ ก็ยังมีสถานีสูบเพิ่มขึ้นอีกสองตัวครับคือน้ำจากคลองที่ที่ปล่อยธรรมชาตินี้มันจะไหลขึ้นมาไม่ถึงก็ต้องอาศัยสถานีสูบนี้จะใช้น้ำขึ้นไปทำนาบนสันดอน เรามีหนองบ่ออองแล้วเรามีน้ำแล้วเราก็สามารถปลูกพืชผลไม้ได้นะครับอย่างสวนนี้น้ำจะหนุนเข้ามาใต้ดินครับแล้วก็เจาะทำน้ำบาดาลใช้ประโยชน์ในการทำสวนถ้าไม่มีน้ำในหนองบ่ออองหนุนขึ้นมาระดับน้ำมันลึกเราต้องเจาะลงไปลึกน้ำมันก็จะเค็มถ้าน้ำเค็มมันจะปลูกพืชไม่ได้ สวัสดีครับคุณจันเพ็ญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับผลผลิตปีนี้โอ้ออกมาสวย
พี่ชิมมึงบ่ค่ะนี่หวานกรอบเด้อค่ะพี่นี่ค่ะแม่นค่ะ
ครับอืม
หวานกรอบค่ะหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะพี่
เยี่ยมจริงๆครับ ครับแต่ละพวงเนี่ยหนักประมาณกี่กิโลครับคุณจันเพ็ญครับ
อันนี้ก็ประมาณสิบโลค่ะสิบโล
สิบโลก็สองพันกว่าแล้ว
อินทผลัมสวนจันเพ็ญเด้อค่ะพี่น้องอำเภอโซ่พิสัยจ้าจังหวัดบึงกาฬค่ะของดีบ้านดอนเสียดนะคะพี่น้อง
กลุ่มทอผ้าบ้านดอนเสียดของเราจะมีย้อมธรรมชาติค่ะเราก็จะเป็นการย้อมเย็นค่ะส่วนมากเราจะใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นบ้านเราค่ะน้ำที่เราใช้ก็น้ำมาจากบ่ออองเราเลยนะคะทำการล้างผ้าย้อมผ้าต้มผ้าคือกิจวัตรในการใช้ชีวิตประจำวันของเราคือมาจากหนองบ่ออองเลยค่ะ
ลูกบ้านทุกคนถูกปลูกฝังครับให้เคารพศาลหลักบ้านวัดที่นี่ก็สร้างมาพร้อมกับบ้านประมาณเจ็ดสิบปีขอฟ้าขอฝนขอให้พืชผลทางการเกษตรนี้ดีมันก็เป็นความเชื่อของคนที่นี่ครับถ้าเราเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธก็ควรจะมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ เรามาดูของดีอีกอย่างของคนที่นี่ครับคือการทอเสื่อครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนที่นี่ครับ
กลุ่มทอเสื่อค่ะ ถ้าคนไทยก็จะเอิ้นว่าเสื่อ ถ้าบ้านนอกเขาก็จะเอิ้นว่าสาด <laughs> ต้นกกเราต้องปลูกเอง เวลามันโตขึ้น พอทำเสื่อได้เราก็เอามาทำเป็นเสื่อ มาทอเป็นเสื่อ ต้นผือก็ไม่ได้ปลูกก็มันจะเกิดเองตามธรรมชาติของเขา แล้วก็ไปเอามาจากหนองบ่ออองล่ะค่ะ เราไม่ได้ไปเอาที่อื่นเลยนะ ก็คืออยู่หนองบ่ออองเราเลย ถ้าไม่มีน้ำต้นกกมันก็จะไม่ขึ้น จำเป็นมากเลยค่ะ <laughs> มันก็ประณีตมันก็สวย ทำเป็นลายนั่นลายนี่ เราคิดค้นทำกันเองนะคะ แล้วก็ทนทานค่ะ เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติ เรามาทำแล้วมันจะใช้ได้นานค่ะ เราเป็นคนทำเราก็คิดว่าของเราสวยนะคะ <laughs>
โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออองและขุดร่องชักน้ำพร้อมติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้นำความสุขและสร้างรอยยิ้มให้ชาวโซ่พิสัยมาจนถึงทุกวันนี้
ดีใจแบบไม่เคยดีใจมาก่อนค่ะ <laughs> มีโครงการพระราชดำริเข้ามา ความเป็นอยู่เราก็ดีขึ้น
มีน้ำคนก็ได้กินดีอยู่ดีทำสวนก็ได้กินพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้นะ
เราซาบซึ้งใจที่ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านยังทรงช่วยลูกหลานที่อยู่ไกลโพ้น
ความสุขของคนในพื้นที่คือได้กลับคืนมาอยู่สู่เหย้ามาอยู่กับครอบครัวมาอยู่กับพี่น้องชุมชนเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ดีกินดีถ้ามีโอกาสก็มาสัมผัสและท่านจะรู้ว่าที่นี่สวย
อย่าลืมมายามบ้านเฮาเด้อ